นี้มีน้องชายมาหานะครับวันนี้คุณมาเป็นแขกผมเหรอฮะ
ใช่ครับมารอรอนานมากอยากมามากรายการนี้คิดถึงคิดถึง
คิดถึงคิดถึง
คิดถึงเออพี่ลิงเอ้ยดี
นะสวัสดีครับสวัสดีครับร้องเพลงอะไรวันนี้จะมาร้องเพลงอะไร
วันนี้มาร้องคู่กับพี่ชายไงคิดถึงพี่ชายด้วยเออแบบไม่ได้มาร้อง
เออร้องเพลงอะไรร้องเพลงอะไร
วันนี้ร้องเพลงนานเท่าไหร่ก็รอของพี่เสกใช่
นานเท่าไรก็รอก็รอมารอ
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เพลงนั้นของพี่เสกไม่ไม่ใช่เพลงนั้น
ของพี่เสกร้องไง
เธอสั่งให้รอฉันก็รอ อย่างมีจุดหมายนี่เพลงนี้นะ
อุ้ ยโอ้ยคิดถึงว่า
เดี๋ยวมาเป็นไงสบายดีครับพี่ลิง
สบายดีเราสบายดีไหมแล้วจะมีเพลงใหม่ยัง
สบายดีครับ จะมีครับกำลังทำอยู่ใช่เราถ่าย
กำลังทำอยู่
เอ็ม วี ครับใกล้เสร็จแล้ว
อ๋อ ยอดคิดถึงคิดถึงลูก
เดี๋ยวเพลงใหม่ออกมาเดี๋ยวมาอีก
โอเคเพลงใหม่ออกมาเจอกันนะครับ
เจอกันนะครับ
มีน้องมาหาครับ
นั่นเพิ่งเขาเรียกว่าอะไร comeback
Come back
comeback comeback
กลับมา
นี่วันนี้จะได้เจอกันต้องติดตาม
ใช่ครับแล้วมาทั้งทีมาแป๊บเดียว
ใช่ครับ ไม่ไปบอก
มาแป๊บเดียว เขารู้หมดแล้ว
เออ เออคิดถึงว่าคิดถึงว่านะ
มาแป๊บเดียว ที่เห็นบรรยากาศเก่าๆอ่า
เอ ออยู่ด้วยกันโอ้น่ารัก
นี่เราก็โตขึ้นโตขึ้นเนอะพี่ก็แก่ลงแก่ลง
เออ หมายถึงอะ เอ๊ะ
พี่หมายถึงอะไร
ทำไมเขาพูดแต่เราดูเจ็บ <laughs> เออ
เราติดตามนะฮะเราติดตามครับไม่ได้
เราติดตามครับผม
ครับครับ